รัฐบาลมีมติไฟเขียวต่ออายุสัมปทานนะครับ ก๊าซธรรมชาติ หรือว่าที่หลายคนเรียกกันว่าต่ออายุสัมปทานไพลิน ตอนแรกก็เฮ้ยไพลินมันอัญมณีไม่ใช่หรอไพลินเปล่านะครับก๊าซธรรมชาติไพลินออกไปอีก สิบ ปี ก็น่าจะเป็นข่าวดีนะครับของบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างเชฟรอนหรือแม้แต่ปตท.บ้านเราเอง แต่ว่าในแง่หนึ่งคนไทยก็จะ เรียกว่าไม่ต้องเผชิญกับการเกิด shortage หรือว่าการขาดแคลนพลังงานชั่วคราวในช่วงเปลี่ยนผ่าน ถามว่าการตัดสินใจนี้มันเกิดขึ้นมานานหรือยังจริงๆมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องเชิงเทคนิค แต่ว่ามันเป็นเดิมพันมูลค่ามหาศาลถึงกว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาท แล้วมุมหนึ่งมันก็เป็นกันชนสำคัญที่จะช่วยให้คนไทยไม่ต้องเผชิญกับความแพง หรือว่าวิกฤตค่าไฟแพงจากการ ขาดแคลนแก๊สธรรมชาติเหมือนที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วไปดูรายละเอียดกันนิดหนึ่งจริงๆมติครม.เนี่ยออกมาตั้งแต่สองธันวาคมปีที่แล้วละปีหกแปดอนุมัติให้ต่อเวลาผลิตปิโตรเลียมสำหรับสัมปทานแหล่งไพลินก็คือแปลงนี้ครับ บี สิบสองทับสองเจ็ด แล้วก็จะมีผลตั้งแต่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือในอีกประมาณ สาม ปีข้างหน้า ยาวไป สิบ ปีจนถึง สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ผมจะพยายามอยู่ให้ถึงวันนั้นนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายต่อว่าทำไมต้องต่อล่วงหน้าทั้ง สาม ปี แต่ไฮไลท์นะครับที่ต้อง remark ไว้เลย ก็คือ กำลังการผลิตครับ แหล่งก๊าซธรรมชาตินี้นะครับจะสามารถผลิตก๊าซธรรมชาติได้ราวๆ สี่ร้อย ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน คิดเป็นสัดส่วนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการใช้ทั้งประเทศ เห็นมาช่วยได้เยอะนะ รายได้จะเข้ารัฐตลอดสัญญา สิบ ปี ก็คือตั้งแต่ปี เจ็ดหนึ่ง ถึงปี แปดหนึ่ง รัฐจะเก็บรายได้จากค่าภาคหลวงและภาษีต่างๆได้กว่า สองพัน ล้านเหรียญหรือประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาท บทเรียนนี้นะครับที่เหตุผลว่าทำไมต้องรีบอนุมัติสัญญาก่อนมันจะหมดหรือว่าก่อนมันจะมีผลตั้ง สาม ปี คุณวรากร พรหมโมบลนะครับซึ่งเป็นอธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติท่านก็ยอมรับตรงๆว่านี่เป็นบทเรียนจากแหล่งเอราวัณในอดีต ที่ตอนนั้นเกิดปัญหาช่วงเปลี่ยนผ่านสัมปทานล่าช้าจนเกิดแก๊สดรอปหรือกำลังการผลิตวูบหายไปนะครับพอเรียกว่าอุปทานมันหายแต่อุปสงค์มันเท่าเดิมราคามันก็จะแพงขึ้นชั่วคราวนะครับอย่างที่บอกว่า ผลที่ตามมาตอนนั้นเนี่ยรัฐต้องแก้ปัญหาด้วยการนำเข้าก๊าซเหลวหรือ แอล เอ็น จี จากต่างประเทศเข้ามาโปะแล้วราคามันก็แพงกว่าก๊าซในอ่าวไทยของเราเองมหาศาลนั่นคือต้นเหตุว่าทำไมค่าไฟจะพุ่งกระฉูดในช่วงเวลานั้นนะครับหลายคนอาจจะบอกว่ามันไม่กี่เดือนแต่แค่นี้มันก็กระทบต่อพี่น้องประชาชนแล้วก็กระทบต่อนะครับภาคอุตสาหกรรมแล้ว ทีนี้ถามว่าการต่อสัญญาแหล่งไพลินล่วงหน้าครั้งนี้เนี่ยนะครับใครจะได้ประโยชน์จริงๆแล้วหลายคนก็บอกมันก็ win-win กันหมดนะแต่คนที่ได้ประโยชน์มากกว่าคือ win มากกว่าเนี่ยก็แน่นอนมันก็น่าจะเป็นผู้ที่ได้รับสัมปทานไปนะครับโดยเฉพาะเชฟรอนและผู้ร่วมทุนอย่างปตท.สผ.ครับเพราะเขาจะมีเวลาในการดำเนินการนะครับในการวางแผนลงทุนเจาะหลุมผลิตใหม่ได้แบบต่อเนื่องไร้รอยต่อ สรุปก็คือนะครับการการเงินไหลออกนอกประเทศจากการต้องไปนำเข้า แอล เอ็น จี ในช่วงเปลี่ยนผ่านรายได้จากปิโตรเลียมยังคงเป็นท่อน้ำเลี้ยงสำคัญของคลังข้อมูลล่าสุดปี หกแปดเนี่ยบอกว่ารัฐจัดเก็บรายได้จากกิจการปิโตรเลียมไปแล้วกว่า หนึ่งแส นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท และถ้าย้อนไปปีงบประมาณ สองห้าหกเจ็ด ก็เก็บได้สูงประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าล้าน ดังนั้นการต่อสัญญาสัญญาไพลินครั้งนี้ถือว่าเป็นการซื้อเวลาเพื่อรักษาเสถียรภาพพลังงานให้ไทยมีแก๊สราคาถูกไว้ใช้ผลิตไฟฟ้า ในระหว่างที่กำลังปรับโครงสร้างไปสู่ไปสู่พลังงานสะอาดในอนาคต ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเราจะมีพลังงานสะอาดทันหรือเปล่านะครับที่จะใช้ในปริมาณที่มากกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นก็ต้องใช้แหล่งก๊าซธรรมชาติไปก่อนแบบนี้